อันนี้ผู้เล่นใหม่ทั้งสองคนเลยเหรอเนี่ย
อ๋อไม่เล่นนานแล้วทั้งคู่เลย
อ๋ออ๋อ ตกใจนี่ว่าผู้เล่นใหม่ ผมไม่อยากสอนผู้เล่นใหม่เล่นไม่เป็นไรหรอก
ขอปล้นการ์ดหน่อย
ไม่มีกงไม่มีการเลย
뚱뚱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 뚱 수훌.
เราไปทุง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 สามว่า
ปรมาจารย์กล่าวว่าต้องย่องเบาเข้าไป
จะเงียบเงียบได้ไง ไป checkpoint ดีกว่านะ
ไปแบบเงียบๆอะ
เชื่อผมไปอีก checkpoint เชื่อผมเชื่อผมอันไหนไอ้สัส
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah, ero con il mio fottuto figlio.
ตรง
Mobile Task Force Epsilon 11, designated Nine-Tailed Fox, has arrived on site.
There's a class C nearby. Keep your eyes out. There's a class C nearby. Keep your eyes out.
โอเค
ไอ้จี26เปิดประตู checkpoint ทำไม ไม่เปิดไม่เปิดแล้วหมาเข้ามากูเห็นหมาแล้วกูบอกอย่าเข้าอย่าเข้าไม่เปิดใส่กูคนแรก อันไหนไอ้ตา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 
โดนเลย โอ้ย
เดี๋ยวแม่ง
คือไปแบบเงียบๆไปแบบเงียบ
ผมไม่ถ้าเกิดอะไรก็ตายที่กูเปิดประตูหมาก็เงียบกูอย่างดีอะ
ๆไปแบบเงียบๆเหมือนรอบเมื่อกี้
ลูกเดี๋ยวลูกโป่งกระบอกนี้ก็ยิงใส่หัวคุณอะ
What?
เรือนเหรอ
โอ้ยผิดทาง
เรือนเหรอ
โว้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 
ทีนี้เป็นที่ไฟระวังนะ
เดี๋ยวนะทุกคนได้ยินอย่างที่ผมได้ยินหรือเปล่าเขาบอกว่าเกมนี้ถ้า Friendly Fire โดนแบนเรามาย้อนดูช็อตก่อนหน้านี้เหอะ
ลูกเดี๋ยวลูกโป่งกระบอกนี้ก็ยิงใส่หัวคุณอะก็ใส่หัวคุณอะ อยู่ข้างหน้า
โอ้นี่การเนี่ย สัมผัสได้ทุกอะไรบางอย่างกำลังมา
ขอแลกปืนหน่อย ขอแลกปืนกับอันนี้หน่อย
ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับผมเพิ่งมา ผมเดินตามคนมาเหมือนคนเป็นผู้นำ
ก็อาจจะไว้ใจได้อยู่
เนี่ยนะไม่เงียบแล้วแหละไป
เก็บของเสร็จแล้วรีบกลับดีกว่า
การ์ด MTF เสียงไอ้นี่ตัวอะไรวะ สาม นะ ไอ้ถั่วมา
Generators activated.
อ้าวคอร์รัปชันเหรอ
ไม่อย่ายิงมือใหม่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 
อะไรอะไร ไม่เกี่ยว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 วางปืนลงให้มันวางปืนลงก่อน
ไม่ มันมือใหม่ มึงอย่าเปิดประตูนะ
วางปืน ไม่เกี่ยววางปืนก่อน
เออ เออ
ไอ้ดัชชี่นี่คนดัชชี่
นั่นแหละดีมาก เอาการ์ดมาด้วยเอาการ์ดวางการ์ดลง
เป็นไงอะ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 
ดีมากดี
เป็นไงอะ เป็นไงอะเป็นไงอะ
ดีมากไอ้แก่ ถึงจะยังไงก็ตามผมก็
เออเดี๋ยว
เป็นไงอะ
ต้องจับ
แปลกๆละแปลกๆละ
เป็นไงอะ
หันหลังด้วย
โอ้
บายบาย
เฮ้ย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 
ขอโทษ
โอเคก็มีอะไรได้แล้วเราก็พาเขาไปทางออกแล้วหลังจากนั้นก็พาไปเป็นหน่วยเคออส
มึงจะบ้าเหรอหมามันก็ย่องอยู่ข้างหน้า เนี่ยปลอมเสียงอีกแล้ว
ก็ไม่รู้ ใช
นี่ไม่ใช่ปลอมเสี่ยงนี่หว่า นี่เสียงจริงนี่เสียง จริงแล้วโดนหักคอไปแล้ว
Out of 3
หมอผู้เล่นใหม่อะเนี่ย
generators activated.
เออ
ทำไมผู้เล่นใหม่มันมี
ปล่อยเขาเถอะนะ
ทำไมผู้เล่นใหม่มีการ์ดดำแล้ววะ
เล่นไงอะ บายบาย
ก็กูอัปเกรดไม่
เออทำไมมันมีการ์ดดำอ่ะ
กูคือกูสอนเขาอัปเกรดไงคนกู
เล่นไงอะ
อ๋อ
มันเขาไม่แค่การ์ดเดียวเว้ยกูก็เลยอัปเกรด ดังนั้นกูก็ไปเจอโอห้าตรงประตูทางออกกูก็เลยให้เขา
คนดัชชี่ไงแหละเขาสอนคนเก่ง
โอเคอาจจะเชื่อได้อยู่ต้องถามเจ้าตัว อ๋อมีไหมแต่ไม่อยากพูดว่างั้น
ตอนผมเล่นใหม่ๆเขาก็สอนเนี่ย
เล่นครั้งแรกใช่ไหม เนี่ยเห็นไหม กดคิวพูดนะกดคิวพูด คิวค้างอ่ะ
อันนี้คือมีแต่ไม่อยากใช้
มีไมค์ไหม เอ้ยเรียกครั้งแรกเปิดแล้วก็มีแล้วก็เปิดไมค์ไม่ได้เลยแล้วไม่มีไมค์
ไอ้ด็อกเตอร์มันไม่อยากพูด
เองไม่ตั้งค่าก็เลยนะเว้ยเองใช้เองเล่นใน
ว่าแต่
โน้ตบุ๊กหรือว่าเล่นในคอม
โอเคประเด็นนะตอนนี้แล้วเราจะออกไปยังไงไหม
อ่ะโน้ตบุ๊กพยักหน้าไหม คอม โอเคคอมต้องใช้ไมค์
มันก็ต้องใช้ไมค์อ่ะ
คอมมันต้องใช้ไมค์ไงว่าโน้ตบุ๊กอ่ะมันติดไมค์ไว้อยู่แล้วไง
โอเคมาตอนนี้
ถ้าเจอการ์ดก็เจรจาคุยดีๆเรามีตัวประกัน
ตามมาดิเร็วหมอเก็บ
อยู่
Task Force Unit Epsilon 11 Designated 3 has entered the facility.
ของเร็วเก็บของ เก็บอะไรก็ได้แล้วแต่
All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols
ไปเร็วหมอ
until an MTF squad reaches your destination.
เราต้องไปลิฟต์ไหนนะ ไม่ดีเราต้องไปอีกโซน
Awaiting recontainment
ตอนนั้นอะกูอยู่ห้อง
หนึ่งสิ
2 SCP subjects.
อาวุธอะกูเจอมาหมดแล้ว มีหมาที่ถั่วกูรู้แค่นั้น
มีไอ
ว้า วโอ้ไม่มีอะไรเลย
ก็คนก่อนหน้านี้มันหยิบไปหมดแล้ว
ห่วย
เอ้ย
นี่ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก
เฮ้ยขอปืนขอปืน
ของหน่อยนะ โอ้
ไอ้ปืนนี้เนี่ย500แรงม้าระบบไอเสียบอร่ายิงได้60ไมล์ต่อชั่วโมงใน40วิ
ใช้เก่งอ่ะอุปกรณ์ใช้เก่งอ่ะ
ไปตามมา
ผมชอบใช้ กดฟรีกดฟรี
หนีไปเหอะน้องอย่าเอาชีวิตมาเสี่ยง
939
ชิโน่ ขอ
ได้ยังได้ยัง
เอฟเฟอร์
ปะ
ไปแล้ว
โอเคตอนนี้ประเด็นคือต้องพาหมอไปไหมหรือว่าให้หมอเดินไปกับเราได้แหละ
ให้หมอเดินเล่นไปกับเราเลย
โอเคหมองั้นก็เตรียมปืนไว้เจอ SCP ก็ยิง
ได้
แล้วถ้าเจอนอกเหนือจากนี้
ถ้าเจอชุดสีฟ้าก็อย่ายิงเหมือนกันไม่งั้นโดน report
จำไว้นะหมอห้ามยิงพวกตัวเอง
เออ
หมออยู่ทีมพวกผมอ่ะ
เราเป็นเคออสใจดีฮะ
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ ไอ้สัตว์
ไม่อยู่แล้วใครอยู่ไม่ก็อยู่เหอะ
ฟอร์ดเขาละ
ไม่มาดีมาดีใจดีใจดีด้วยไม่มาดีผมมาดีผมไม่ ผมมาดีผมมาดีไม่โอ้ยแม่งจะเอาปืนอย่างเดียวเลยอันนี้คือจุดประสงค์นี่คือจะเอาปืนใช่ไหมเนี่ยคือ
มันมากเลย
โอ้ยไอ้ข้างหลังแม่งก็ยิงไอ้ข้างหน้าแม่งก็จะเอาปืนโอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่ตีกันอยู่ตีกัน
มาอาวุธ
เอ้ยเขาวางกันหมดแล้ว
วางอาวุธลง
ก็โดนจับกันหมดแล้ว
วางลง โอ้ยวางลง
โอ้โหแม่งมีรังแกเด็กด้วยนะ
มันไม่
โหดร้ายที่สุดโหดร้ายมาก
มันต้องคอร์รัปชันเท่านั้นไม่งั้นมันจะ teaming อ่ะ มันก็จะ
เนี่ยคุณไปวิสามันเขาเนี่ยเขายังไม่ทำอะไรเลย
เขาไม่วางอาวุธลงอ่ะเขาไม่วางอาวุธลงอ่ะ
แต่เขาก็ไม่คิดจะยิงใครนะ
มัน
ไปรังแกเด็กทำไม
ใครไม่รู้จักไม่รู้
อย่าไปรังแกเด็ก เดินแบบเงียบ
ๆเดินเงียบๆอะไรล่ะโอ้เดี๋ยวกูก็โดนแบบเข้ารอบที่แล้วอ่ะไม่เอาแล้วรอบที่แล้วอ่ะ มึงจะชมเชื่ออะไรล่ะเชื่อมึงไปละกูไม่เชื่อมึงละ
เฮ้ยมันเดินแบบเงียบๆมันรอด
โตดีกว่า
เมื่อกี้มันเกิดเทคนิค
อะกูเห็นก่อนมึงอีกแต่มันมึงก็จะเปิดประตูอีกอ่ะ จะบ้า